สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พามาดู น้ำยา หยุดรอยรั่ว ของ สารทำความเย็น อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ นะครับ พอดี รถที่ใช้อยู่น่าจะมีปัญหา ไปดูที่ ตาแมวแล้ว มันเป็นฟองอากาศมากอะนะแล้วก็มันจะมีเสียงดังเวลาคอมทำงานจะมีเหมือนว่าเสียงลมออกมามากนะ น้ำยาน่าจะ น่าจะรั่วออกไปได้นะเพราะว่ารถนานแล้วนะรถต้อง สิบแปดปีแล้วยังไม่เคยเปลี่ยน ตู้แอร์เลยนะกับยี่ห้อนี้นะครับก็ยังไม่เคยใช้นะ พอดีเห็นรีวิวอยู่ใน Shopee ซื้อมาพร้อมวาล์ว ชุดนี้คู่นี้ร้อยสามสิบห้าเขาบอกว่าคุณสมบัติก็ช่วยหยุดรอยรั่ว ของผมน่าจะรั่วไปแล้วนะเพราะน้ำยามันยุบไปเยอะยังไม่ได้เอาเกจวัดนะว่าแรงดันน้ำยาเหลือเท่าไหร่ครับยี่ห้อนี้นะครับ คู่นี้ร้อยสามสิบห้า แล้วก็ จะมีอุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็จะมี หัว copper เก้าสิบห้าบาท แล้วก็ น้ำยาทำความเย็นสารทำความเย็นนะครับ หนึ่ง สาม สี่ เอ อันนี้ หนึ่งพัน กรัมก็ประมาณหนึ่งลิตรพร้อม พร้อมหัว พร้อมหัว วาล์วนะครับเนี่ย เอ่อ ร้อยสี่สิบเจ็ดบาท คู่นี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ก็ใช้ยังไง จะมีเกลียวนะครับเนี่ย มีเกลียวเห็นไหม น่าจะสวม คลายมันจะมีเข็มอยู่นะครับถ้าเรายังไม่หมุนเข็มเข้าไปเนี่ยมันก็จะต้องไปแทงตรงนี้นะครับจะสวมแบบนี้ สวมแบบนี้ นะครับ แบบนี้นะครับเป็นเกลียว คลายตรงนี้ออกก่อน คุมให้แน่นแล้วก็บิด ตรงนี้เข้าไป ล็อก เวลาเราจะใช้งานเราก็ต้องแทง หมุนเข้านะครับหมุนเข้ามันจะไปแทงที่ที่ฝากระป๋อง แบบนี้นะครับเหมือนเหมือนกันน้ำยาแอร์ตตัวนี้ก็เหมือนกันอันนี้น้ำยาหยุดรอยรั่วนะครับ เพราะว่าเป็นสารที่จะไปหล่อหล่อลื่นคอมแอร์ได้ด้วยนะตัวนี้ทำให้แอร์เย็นด้วยแล้วก็หล่อลื่นคอมแอร์ผมยังไม่เคยใช้นะครับ สำหรับ เอาไป DIY กันเองนะครับที่ไม่ต้องไปหาช่างที่ว่าเป็นอาการไม่มากนะ ต้องเติมน้ำยาแอร์บ่อยๆทีแรกก็คิดว่าจะไปให้ช่างเติมให้คิดแล้วก็ ประมาณสี่ร้อยแล้วมั้งก็เลยซื้อ ลองเติมเองนะ ลองดูที่ว่า มันจะใช้ได้ไหม นี่ก็เหมือนกันเรายังไม่แทงนะครับเราขายไว้ก่อน เวลาใช้เราก็หมุนหมุนเข้าให้ให้เข็มไปแทงตัวนี้นะครับ เข็มแทงเสร็จเวลาเราจะเติมเราก็คลายออก น้ำยาก็จะไหลออกช่องนี้นะครับเนี่ย น้ำยาจะไหลออกช่องทางทางออกนี้วาล์วทางออกทางนี้ ผมไม่มั่นใจว่าถ้าต้องเติมให้หมดนะครั้งเดียวแต่อันนี้น่าน่าน่าจะใช้ หนึ่งกิโลนี้น่าจะใช้ไม่หมด จะลองเติมสารหยุดรั่วก่อนถ้ามันไม่พอ เราค่อยมาเติมตัวนี้ตัวนี้ถ้าแทงแล้วอ่ะเนี่ยถ้าแทงกระป๋องไปแล้วไม่รู้ว่าวาล์วเนี่ย มันจะเก็บได้ไหม เนี่ย ถ้าเกิดเราแทงน้ำยาแอร์ไปแล้วเนี่ยเราเราเติมแล้วมันแรงดันที่สามสิบห้า สามสิบเจ็ดเนี่ย เราเต็มแล้วแล้วน้ำยามันเหลือเนี่ย วาล์วเนี่ย วาล์วตัวเนี้ย มันจะควบคุม รอยรั่ว ไม่ใช่ว่ามันซึมได้น้ำยาก็จะหมดไปนะครับต้องต้องลองดูอีกทีเนาะ แล้วก็มี เกจวัด หัวเดี่ยวใช้หัวเดี่ยวแบบราคาถูกนะ ชุดนี้พร้อมสายก็ สามร้อยสามสิบครับ เนี่ย เราก็ได้ของไว้นะได้ของไว้ไปจ้างเขาเติมก็ อันนี้ก็มาชุดนี้ คู่นี้ เพราะว่าเราจะขี้เกียจสับไปสับมาไงเอาของใครของมัน แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่ถึงร้อยครับเก้าสิบบาท หัว copper ที่ไปเติมด้าน low นะครับ น้ำยานี้ก็เติมด้าน low ใช้กับ น้ำยาหนึ่งสามสี่ เอ ครับ เดี๋ยว ตอนเติม เดี๋ยวถ่ายดูอีกทีว่าแรงดันของน้ำยาหรือว่ามีฟองอากาศระดับไหนนะ ครับเราจะมาเช็ค น้ำยาแอร์กันนะครับตรงนี้ตาแมวของวีโก้ ก็จะอยู่นี่นะครับ อันนี้ด้านไฮ นี่ด้านอัด เราจะไปเติม น้ำยา อุดรอยรั่วครับอันนี้ด้านโลนะครับตัวนี้ กับฝา ด้าน L นะครับ ตรงนี้ด้าน High เราจะใช้ด้าน low เราจะเสียบหัว copper เข้าไปก่อนนะครับโดยที่ยัง ถอย ถอยเข็มออกไปก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ดึงแบบนี้แล้วก็ปล่อยเหมือนปั๊มลมนะครับ ล็อกกึ๊บ มันอยู่ด้านล่างนะครับค่อนข้างใส่ยาก สายก็จะเป็น เกจวัดเป็นหัวเดี่ยวนะครับสายสีน้ำเงินก็จะเข้าที่ สายสีเหลืองนี่เข้าที่ เครื่องแว็กหรือว่าน้ำยานะครับ ต่อสายก่อนนะครับ ครับสัญลักษณ์ ที่ ด้านโลนี่คือสายสีน้ำเงินก็จะตรงกับหัว copper นะครับก็เป็นสีน้ำเงินเหมือนกัน บิดให้แน่น ครับแล้วก็ แทงเข็มน้ำยาเข้าไปนะครับ เจาะกระป๋อง มือเดียวนะครับ เจาะแล้วก็คลาย ไล่อากาศ ไล่สองชั้นเลยนะครับ แล้วก็ ปิดเกจ เปิดวาล์วครับ นี่นะครับน้ำยาแอร์ เราจะเห็นได้ว่า มีฟองอากาศนะครับ ลงไปลึกมากเลย เกจวัดก็ อยู่ที่ยี่ ไม่ถึงสามสิบนะครับ ไม่ถึงสามสิบ เราจะมาเติม น้ำยา หยุดรอยรั่วนะครับ ก็ถึงว่าจะเป็นน้ำมันหล่อลื่นให้คอมแอร์ด้วยสำหรับน้ำยา หนึ่งสามสี่ ถังอยู่นี่นะครับ เติมสาร ได้สามสิบห้าแล้วนะครับ ไม่เกินสี่สิบ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด แต่ไม่พอนะครับเดี๋ยวเติมน้ำยาหนึ่งสามสี่เข้าไปน้ำยาแอร์น้ำยา อุดรอยรั่ว หมดแล้วนะครับ ก็ นี่นะครับ ป่นเข็มเข้าไปก่อน ขันให้แน่น เจาะครับ แล้วเราก็คลายเปิดวาล์ว ได้วะ เติมให้ได้ ได้สามสิบห้านะครับ สามสิบห้า สามสิบหก ได้แล้วมั้ง ประมาณนี้นะครับ มันไม่รู้ว่าเกจวัดเนี่ยกับ ตัวดูตาแมวนี่มันจะบาลานซ์มันจะตรงกันหรือเปล่านะมันถึงว่ายังมันยังเป็นฟองอยู่นะครับเนี่ย แต่คอมไม่ตัดเลยนะครับเพราะว่าเปิด สุดเลยนะครับเปิด เร่งตัวปรับ ความเย็นให้สุดเลย ตัวนี้ก็เริ่มเริ่ม เป็นน้ำมาแล้วนะครับเนี่ยทีแรกไม่มีเลยนะ ไม่รู้ว่ามันตรงหรือเปล่านะเกจวัดเนี่ยจะสี่สิบแล้วนะเนี่ย เติมมากก็ไม่ได้ เกิน อยู่ที่สามสิบห้า สามสิบหก อีกนิดนึง จนฟองไม่มีแล้วนะครับ เนี่ย แรงดันก็อยู่ที่ สามสิบ เจ็ด สามแปดนะครับ ไม่ไม่ถึงสี่สิบ นี่นะครับ ประมาณนี้ คอมก็ตัดเป็นปกติแล้วนะครับ น่าจะพอดี เพราะว่าเติมครั้งแรกก็ ไม่เคยใช้เกจวัดไม่ ก็เลยว่า เอ๊ะ มันได้หรือไม่ได้นะ มือใหม่นะครับ เรียนรู้ไปด้วยกัน ทำไปพร้อมๆกัน อันนี้นะครับ คอมแอร์ก็ตัดเป็นปกติแล้วนะครับ สายเส้นนี้ก็เป็นน้ำฉ่ำแล้วนะครับ เนี่ย ทีแรกไม่มีนะครับ เอ๊ะ มันทำไมเวลาเปิด เวลาเปิดแอร์แล้ว ฟังเสียง ครับ เงียบแล้วนะครับ ตอนแรก ไม่ได้วัดอุณหภูมินะครับ ตอนแรกอะเนี่ย เวลาคอมทำงานปุ๊บอะมันจะดังฟืด เวลาคอมตัดก็จะเงียบ แล้วเวลามันเหมือนว่ามีเสียง ลมแทรกเข้ามา ตอนที่คอมแอร์ทำงานนะนะ เนี่ยมันเป็นด้วยเสียงอะไร เวลาเราปิดแอร์มันก็ ปิด สวิตช์ตัวนี้มันก็หายไป ครับเนี่ยครับ แต่มันก็ใกล้ น่าจะ ตู้แอร์ก็น่าผมว่า สิบแปดปีแล้วมันก็น่าจะรั่วซึมแล้วนะ ก็ลองลองเอาน้ำยา หยุดรอยรั่วมา เติมดูแล้วก็มันยังขาดอยู่ก็เติมน้ำยาแอร์หนึ่งสามสี่เข้าไปในรถวีโก้ สิบแปดปีแล้วนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนตู้แอร์ เพราะว่า เวลาใกล้จะถึงบ้านอ่ะ สัก ห้าหกกิโลนะผมจะปิดตัวนี้นะครับ แต่บางคนเขาบอกว่าปิดตัวนี้บ่อยก็ทำให้เสียได้นะ ผมจะปิดตัวนี้ก่อน ปิดสวิตช์ ความเย็นนี้ก่อน แล้วเปิดแต่ลมไปพอถึงบ้าน น้ำก็จะแห้งในตู้คอยเย็นพอดีนะ แต่มันก็ทนจริงๆอย่างที่เขาแนะนำมานะครับ ก็ ถ้าทำได้นะก็ก็ทนจริงสิบแปดปีแล้ว ตู้ ยังไม่รั่วนะบางคันไม่กี่ปีก็รั่วไปแล้วนะเขาบอกว่าเปลี่ยนกันไปหมดแล้วคันนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าใช้แบบที่เขาแนะนำมานะครับใกล้จะถึงบ้านสักหลายๆกิโล ห้าหกกิโลนี่ก็ปิดได้ละปิดตัวทำความเย็นเนี่ยให้มันมีแต่ลมตัวนี้ ลมพอถึงบ้านก็เป่าแห้งพอดีครับน้ำก็ไม่มีหยดที่บ้านแล้วไม่ใช่ว่าขับไปจอดแล้วก็จอดเลยเรามองไปใต้ท้องน้ำจะหยดมับมับมับนี้ไม่มีนะครับเพราะว่าเราปิดปิดความเย็นไปก่อนก็ แอร์ก็จะ ทนนะครับ เนี่ยก็ถือว่าได้ผลนะนะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวถ้ามันเป็นยังไงก็จะมา อัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่ง ครับหลังจากที่เติมน้ำยาแอร์ไปแล้วเจาะไปแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าวาล์วเนี่ยมันจะอยู่ เราทิ้งไว้นานมันใช้ไปหน่อยเดียวเองนะจะ ประมาณหนึ่งกิโลก็ เติมเข้าไป ก็เหลือเยอะนะ ใช้ไปตั้งยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้ไหมครับลองดูนะครับว่ามันจะรั่วไหมวาล์วจะเอาอยู่ไหม ใช้ไม่หมดนี้เราเก็บไว้ได้ไหมหรือมันจะระเหยไปหมด ไม่รั่วนะครับ เหมือนจะเก็บอยู่นะจะไว้ใช้ครั้งต่อไปหรือว่าของ ใครที่ใช้น้ำยาเบอร์นี้ ขาดแคลนก็เราก็เติมให้ได้นะ ว่าเก็บไว้นานถ้ามันรั่วไปมันก็จะเสียไป แต่ก็ไม่แพงนะร้อยกว่าบาท อยู่นะครับ อยู่ครับนึกว่าถ้ารั่วแล้วก็ เติมไม่หมดก็ได้ครั้งเดียวเพราะมันเจาะกระป๋องไปแล้วเนาะ วาล์วตัวนี้ก็ออกไม่ได้แล้วนะเพราะน้ำยามันไม่หมด ครับอยู่ครับ ไม่รั่วใช้ได้นะครับ